สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้นะคะแม่หมูก็ได้มาบ้านเซียนส่องดาวนะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทางเซียนส่องดาว งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มาเบิ่งมาฟังนำกันนะคะว่างวดนี้นะคะเซียนส่องดาว จะได้แนวทางให้ตัวใดนะคะ จะเน้นจะเด่นให้ตัวใด มารับชมรับฟังไปนะแม่หมูค่ะ สวัสดีค่ะ
งวดที่แล้วสามเก้าเก้าสามเนาะ
ครับ
บ่าวเฒ่าบ่ได้เอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึงมาให้เบิ่งนะเพิ่นส่งให้บ่าวเฒ่าทั้งไลน์ไปเก็บเห็ดเป็นได้เห็ดออกหลายบ่
เมื่อนั้นได้เฮ็ดพอสองโลป่ะ
ได้เห็ดพอสองโลหนึงบ่
ครับนี่เด้
อ่าเอาเบิ่งงวดที่แล้วท่านผู้ชมนี่ที่เพิ่นส่งให้บ่าวเฒ่านี่ครับชุดนี้แหละที่เพิ่นทายแหละส่งให้บ่าวเฒ่านี่ครับผม
นี่ว่าว่ามาสองตัวเนาะเข่าสี่สองโอ้ย
อ่า นี่ครับผม นะครับเลขติดนี่เพิ่นก็ส่งให้บ่าวเฒ่าครับเลขติดสอง
เสียดายเลย
สาม สี่ ห้ามาสองตัวกับมาสี่สองอันนี้ชุดบนก็เกือบแตกสามตัวเนาะ
ครับ
ห้าสองแปด ห้าสองเก้าคนเน้นสองแปดกับสองเก้า
มักสองแห้งเนี่ย
นี่ครับเข้าบนเข้าบนสามเก้าเก้าสาม
งวดบางหนึ่งอะ ตอนสองแห้งได้ก็มานะแต่มันมัน
ได้บ่
ได้ยังว่าได้หลาย
นี่นี่งวดที่แล้วเพิ่นส่งให้บ่าวเฒ่าชุดนี้ท่านผู้ชม
แต่
บ่าวเฒ่าเลยว่าโอ้ยงวด
แต่สามารถสองแปดสองเก้าสิใคร
เออตัวเน้นมันบ่
<laughs> ครับ
ผมงวดที่แล้วเนี่ยตั้งใจเลยเด้ว่าจะมาหาเซียนส่องดาวนี่โค้งสุดท้ายพี่น้องโทรหาเพิ่นเพิ่นว่าบ่อยู่เด้ออยู่ทั้งโคกพี่ว่าซั่นไปเก็บเห็ดเพิ่นว่าโอ้ผมเลยว่าเสียดายเออจังไดงวดนี้ครับผม <laughs> เอาก็ได้ดมยา
<laughs>
เออ
หามาขายบ่พ่อหรือว่าจังใดเห็ด
หามากินครับ
เออ
โอ้
เห็ดเพาะ
เอาเขาเจ้าคือว่าเห็ดละโงกออกช่วงนี้บ่ได้ไปเก็บบ่จ้ะ
ครับ ว่าสิไปอยู่ว่าสิไปมื้อนี้แล้วก็พุ่นละมื้อใหม่พุ่นละติ
ไม่
อืม
ครับ
โทรมานัดไปก่อนนี่พี่น้องนี่โทรนัดเพิ่นไปว่าเออผมจะเข้าไปหาเด้อนะวะเพราะว่าเอาติ๊กไปไปเขาไก่บ่ผู้ไก่บ่อยู่นี่
ครับ
ไปเก็บผู้ใดครับผม
ผู้อันอันนี้ผู้พาเหล็กเฮานี่ครับ
ผู้พาเล็กเข้านี่บ่
โอ้ไปเก็บภูผาเหล็ก
อืมเอางวดนี้บาดนี้ท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกันพี่น้องจับคู่บ่เขาไอ้เลขวิ่งเล่ากับเขาเรื่องงวดที่ผ่านมาเขาทึ่งเลขวิ่งเขาทึ่งจับคู่พ่อตาไอ้เลขออกผมมาเบิ่งโอ้ชุดเส้นซองดาวซองไห้โอ้ยเขาของเพิ่นตัวนี้สามเก้าเก้าสามอ่าเอางวดวันที่สิบหกเอาไหมพี่น้องวิ่งบน ห้ากับหก
เอาสามตัวใส่อย่างรถเนาะ
ครับสามตัวเส้นนี้กันเลยครับเส้นนี้ครับผมเดี๋ยวมันจัง
โอ้ยซื้อได้วะเนาะ
จังไดคือวายจังสั่นครับผม
สามตัวนี่เนาะ
สี่หกสามหกสามก็เริ่มดังเลยพี่น้อง นะครับ สี่หกสี่ เอ้า บ่ดังปานใดที่ครับหาได้อยู่ดิเนี่ย อืม ห้าสาม ห้าสี่ หกสอง หกสาม หกสี่ ห้าสี่นี่จะมาบ่
บ่ฮอดดอก แต่ตัวนี้ยังบ่ฮอดอยู่ผมว่า
<laughs> ผมเห็นปูสี่ศูนย์อยู่ดีบอกคุยกับปูอยู่ปูหาปูแล้วก็ให้หาหนึ่งกับหาสี่
ครับ
อืม
แต่ว่าผมปล่อยตามสูตรซื่อๆ
ไปตามสูตร
แต่ตัวนี้คือบ่น่ากับตัวนี้บ่น่าฮอดดอก
ตัวไหน
ตัวนี้
หกสองกับหาสี่นี่บ่หนามาก
ครับ
อืม
แต่ว่าผมปล่อยตามสูตร
ไปตามสูตร
ครับ
ครับ วิ่งล่าง สี่กับเจ็ด
มีเฮแน่รอบนี้
<laughs> สี่หนึ่ง
เพราะว่า
สี่สอง
มันมีแววอยู่
สี่สาม ตอนนี้เลยครับ
ครับ
หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง มีเลขติดบ่หมดเนี่ย
<laughs> เอาอยู่อ่ะ
<laughs> เออ
เอาติดอ่ะอ่ะติดนะ
เลขติดเขียนเลขเขียนตอนนี้ครับเลขติด
อ่า
อ่าผู้มักเลขติด
ติดเนาะ
สาม สี่ ห้า หก มาสองตัว
อืม นี่เนาะ
เอาท่านผู้ชมนะครับผม
ต้องมาอยู่นี่
ต้องมา
อ่า
อันนี้ของชุดนี้สูตรเพิ่นท่านผู้ชมนี่ มีงวดที่แล้วเนี่ย อ่าคือเน้นหลายตัวแต่ละผม
น่าน่าสิ น่าจะ
อืม
มันต้องมีให้เห็น
อ่า เอาเนาะพี่น้อง
ครับ
เซียนส่องดาวนะครับสิบหกมิถุนายนสองพัน
ครับ
เน้นสี่หกสามเลยบ่ครับผม
ครับ
แล้วก็ตัวร่องสี่หกสี่
ครับ
ครับสองตัวห้าสามห้าสี่ลักหาคือหาสามหาสี่
ครับ
ถ้าวิ่งนี่เด่นหกบ่ครับ
ครับ
เด่นหกถ้าลักหาหาสามหาสี่เด่นหาสามหาสี่นี่ตัดไปเลยได้เห็นบ่
ขาขาทิมรถนี่
เออ
อ่า
เอา ขีดเออพ่อครับอ่าเอา
อ่า ตัวนี้
อืม ขีดอันเดียวพ่อครับ
อืม
นั่นแหละครับผมหาผู้เพิ่นมักมีผู้เพิ่นมัก
ครับ
<laughs> บ่แน่ได้จะมาตุดตัดที่ท่านผู้ชมถ้าหกคือหกสองหกสามหกสี่เพิ่นเน้นหกสามกับหกสี่ นะครับล่างวิ่งสี่กับเจ็ดนะครับผม เด่นที่สี่ เน้นอ่ามีสี่หนึ่งสี่สองสี่สามเน้นสี่หนึ่งกับสี่สอง เอา หกหนึ่งที่มีล่างครับ อ่าคือคือบนเน้นเจ็ด
อ่า มันเป็นจั่งซี้
ครับ
สี่กับหก
ครับ
ถ้าหลุดตัวหนึ่งต้องมาตัวหนึ่ง
อืม
เด่นใส่ตัวนี้
ครับ
เลขล่างนี่ผมซื้อตัวเดียวนี่
สี่หนึ่ง
ครับ
แต่ว่าผมเห็นเด่นสี่กับเจ็ดนะครับคือมีหกหนึ่งคือบ่คือบ่ขีดเจ็ดหนึ่งสนับ
ตัวนี้มันเป็นตัวมาในสูตรซื่อ
ครับ
แต่เราถึงตัวนี้
อ่ะหกนี่เดีย
หกมันก็ติดตัวนี้เด้
อ่า
ติดตัวนี้
ติดหก
ครับกันไว้เพื่อมันโดดเลยล้างมันนะ
เพื่อมาล่างก็เลยเอาหกมาล่างหกหนึ่ง
ครับ ครับ
อ่าลัก
เพื่อมันเป็นว่าเลขสอง
ครับ
เลขสองผมไม่เลขออกมือเลขออกผมตั้งไว้สองที่สองอย่าง
อ่า
ที่
<laughs> เออ
โอ้ยสี่สอง
เออ
เข้าอ่อน
เออ อืม
นี่นะมาก
อ่า
ที่หน่อยที่เนี่ยมันต้องมีหนึ่ง
เอาวงให้แน่ตัวใดมักเน้นคักๆวงให้แน่
ครับ
อืม
เนาะ
อ่า ล่างเน้นสี่หนึ่ง บนหกสามโอ้หกสามมีเห็นมาหลายสำนักเลยนี่ หกสามหมดนี่ เก้าสามจะมาเป็นหกสามอีกว่าท่านผู้ชมเอาท่านผู้ชมถ้าเน้นอ่าบนเนี่ยคือหกสามตัวเดียว ล่างนี่คือสี่หนึ่ง นะครับ
วิ่งสี่กับหกต้องมาอยู่แล้ว
สี่กับหกตรงมา
อ่าต้องมาตัวใดตัวหนึ่ง
อื ม อืม
นี่เด้ซุ่มนี่มันขั้วใส่กัน
อืม เก่าเก่าว่ามีติดเล่นบางวันนี่ของ เซียนซองดาว บ่ติดเก่า
มันสูตรมันเดินมาโดนแล้ว
ครับ
หกเจ็ดแปดเก้า
อืม
มันก็ติดหกตัวเดียว
อืม
เพราะว่าเราก็บ่ได้เล่นเก้าเพราะว่ามันมัน
อืม แต่ว่าขันทางเดินพี่น้อง
มาก บ่น่าซื้อ
ถ้าเดินดีก็มีหกมีเจ็ดมีเก้าเด้อท่านผู้ชมเด้ออืม
เห็นบ่ เห็นบ่
ครับ
มันก็
อืม
ต้องมาเห็นบ่
อืม
เห็นบ่ต้องมาอยู่ในนี่
อืม ต้องหกสาม
นะครับ
อืมหกสามหกสี่
ถ้า
หาคือหาสาม
ครับ ถ้าถ้ามาสี่เขาก็ถืออยู่ในนี่
อ่าพี่น้องเพิ่นก็จับเพิ่นจับนี่เลขติดคือสามสี่หามาสองตัวท่านผู้ชมเห็นไหมครับหาสามก็อยู่ในชุดเพิ่นจับ
ถ้ามาหกเขาก็ถือ เลขอยู่นี่ ครับ ครับ ครับ
หกสี่หกสามก็อยู่ในชุดเพิ่นจับเอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อสามตัวสี่หกสามตัวเน้นนะครับหกสามกับตัวเน้นบนล่างสี่หนึ่งนะครับตัวร่องคือสี่สองนะครับหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนี่กับตัวกันกับสี่สามนะครับแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับเอาขอบคุณเซียนส่องดาวนะครับให้โชคให้มานะครับผม
อ่ะ อ่ะ ครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาโซกๆมันๆครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ